ที่คุณเห็นอยู่นี้คือ กระถางทั้งต้นไม้แล้วก็ มีทั้ง ต้นไม้ที่มันเป็นของกินได้คือต้นกระชายนะคะทุกคน กระถางนี้เริ่มต้นที่การจะปลูกกระชาย เพราะว่าปลูกกระชายไปเกือบ3 เดือน กระชายก็ยังไม่ขึ้นสักทีหนึ่ง เราก็เลยเอะใจว่าเอ๊ะทำไมกระชายไม่ขึ้นสักที เอาดอกไม้ค่ะ อันนี้คือดอกเจเรเนียม ซึ่งเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งที่สวยงามมากชอบมากๆ และเราก็เอามาเสียบไว้เลยค่ะ ทั้งๆที่รู้ว่ากระชายเนี่ยอยู่ข้างในแต่มันไม่เกิดสักที เรารู้ว่ามันทำไมไม่เกิด แต่พอเราเอาเจเรเนียมมาใส่แค่นั้นละค่ะ กระชายอิจฉา ก็รีบตั้งหน่อขึ้นทันที ทำให้เราได้รู้ว่า เราพูดอะไรเราทำอะไร เรารู้สึกอะไร เราได้รับสิ่งนั้นแน่นอน ขอให้เราเชื่อและใส่ความรู้สึกดีนั้นลงไปเยอะๆ อย่าได้ขุด อย่าได้ ละความตั้งใจ ให้เรารู้สึกว่า กระชายยังไงมันก็ได้กินแน่นอน ยังไงมันก็เกิด ก็เหมือนกับเราพูดดีรู้สึกดีทำความดี ยังไงเราก็ได้รับสิ่งดีๆแน่นอน และที่สำคัญก็คือ มันทำ อารมณ์ความรู้สึก มันทำสมาธิ ก็เหมือนกับที่เราเอาดอกไม้มาใส่เพิ่มเติม และเราก็จะได้สองอย่างพร้อมๆกันในเวลาที่ใกล้เคียงกันเลย สองอย่างในเวลาที่ใกล้เคียงกัน นั่นก็คือทั้งดอกไม้แล้วก็ กระชาย นี่คือสิ่งที่ทำให้พี่วีรู้สึกว่า มันเหมือนกันกับคนที่กำลังสงสัยว่า ทำไม การพูดดีคิดดีรู้สึกดี มันถึงไม่ได้รับ สิ่งดีๆ มันได้รับค่ะทุกคน แค่เราเชื่อมั่น แค่เราเชื่อใจ และอย่าเตะกระถางทิ้ง และอย่าเตะความคิดนั้นออกไปเสีย ยังไงเราก็ได้ เราก็เพิ่มความสุข เพิ่มความรู้สึกดี ทำมันทุกวัน รดน้ำมันทุกวัน และที่สำคัญคือนั่งสมาธิเพิ่มเติม แล้วเราก็จะได้ดอกออกผล เหมือนกับทั้งกระชายแล้วก็ดอกเจเรเนียมค่ะ